คลิปนี้กำลังจะไปขึ้นเขาคิชฌกูฏนะครับ ตอนเวลาประมาณนะครับตีสองจะตีสามนะครับ เพราะเดินทางมาจากนครพนมมาถึงจันทบุรีก็ ประมาณห้าทุ่มกว่าๆแล้วนะครับ แล้วได้เข้าพักที่วัดกระทิงนะฮะพักได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วก็ลุกมาล้างหน้าแปรงฟันเตรียมตัวที่จะขึ้นเขานะครับ ตรงแสงไฟด้านหน้าคือเป้าหมายที่จะไปครับ นี่คือถุงหินถุงทรายนะฮะขนขึ้นลอยพระพุทธบาทนะครับ พาคุณย่าน้องฟ้าใสนะครับมาด้วยนะฮะนี่คุณย่าน้องฟ้าใสแม่ของผมเองนะครับ มาเที่ยวทริปนี้ด้วยมาแสวงบุญด้วยกันนะครับที่จันทบุรีนะฮะ กำลังเดินขึ้นบันไดนะฮะนี่ก็น้องฟ้าใสนะฮะเดินขึ้นมาก่อนนะครับ ผ่านคาเฟ่ขึ้นมานะผ่านคาเฟ่ขึ้นมาผมได้เจอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งนะฮะ ได้ฝากไว้ที่ คาเฟ่นะครับ เดี๋ยวรอคุณย่าเดินขึ้นมาสักพักนะฮะ ว่าขึ้นต่อไหวไหมนะครับ ถ้าไม่ไหวนะเจฝนหรือแฟนผมจะเรียก เสลี่ยงนะครับจะโทรเรียกเสลี่ยง ขึ้นมานะครับว่า เดี๋ยวดูคุณแม่ก่อนว่าไหวไหมนะครับ เราก็มานั่งพักสักครู่นะพักสักครู่แล้วถามคุณย่าก่อนว่าไหวไหมนะฮะสำหรับปากผมนี่น้ำร้อนลวกนะฮะ
ยัง โดนได้เลยนะ
คุณย่าไหวไหม
ยังเป็นชั่วโมงเหรอ
ไหวไหม
ไหวไหวไหว
อืม
ฮะ อ๋อ
เอาความสบายใจนะก็เลยโทรตามเสลี่ยงขึ้นมานะครับรับ เลยร้านคาเฟ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ให้คุณย่าขึ้นเสลี่ยงนะครับไปรอที่รอยพระพุทธบาทนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะตามขึ้นไปทีหลังนะครับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่รอยพระพุทธบาทนะฮะกับคุณย่านะครับ คุณย่าขึ้นเสลี่ยงนะฮะ ผมก็ได้สอบถามคุณย่านะว่า เขาได้พักบ้างหรือเปล่าพี่ๆเขาที่ยกเสลี่ยงนะฮะ ย่าบอกว่าพักนะเขาพักอยู่สามครั้งนะฮะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะที่เขาพักนะฮะจะเป็นจุดตรงนี้นะฮะ ผมก็จำไม่ได้ว่าจุดไหนบ้างนะครับแต่ตรงนี้เขาพักนะฮะแล้วก็ยกขึ้นไปนะแล้วก็เดินบายบายน้องฟ้าใสนะฮะ น้องฟ้าใสกับผมแล้วก็เดินต่อนะครับ อีกสี่สิบนาทีก็ถึงแล้วฮะ ไม่ไม่ได้ไกลนะฮะไม่ไม่ได้ไกลนะฮะนี่เป็นเวลานะฮะที่ ตีห้ากว่าๆฟ้าสว่างก็มาถึง นะครับบนบริเวณรอยพระพุทธบาทนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณย่าไปปิดทองพระพุทธรูปนะฮะที่อยู่บน ยอดนะครับ สำหรับการขอพรนะครับบนเขาคิชฌกูฏให้ขอเรื่องเดียว นะครับ ตรงนี้นะคือจุดไฮไลท์สำคัญนะฮะ ยอดมงกุฎพระพุทธเจ้านะครับตรงก้อนหินใหญ่ตรงนี้นะครับ ขอเรื่องเดียวเท่านั้นนะครับจะบังเกิดผลนะครับ ให้ปิดทองด้วยนะฮะ สำหรับ คลิปนี้นะผมก็ฝากไว้เท่านี้นะฮะเพราะว่าไม่ได้นอนเลยนะฮะ มาถึงห้าทุ่มแล้วก็ พักได้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีก็ขึ้นเลยนะครับ ไปไม่ถึงผ้าแดงนะเป็นทริปหน้าแล้วกันนะครับค่อยไปผ้าแดงนะจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าพรประสบความสำเร็จนะครับ คนก็ไม่เยอะสักเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่ได้มาวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมาวันธรรมดานะครับ คนไม่เยอะ นะครับ โอเคนะฮะนี่ก็เป็นขาลงนะฮะจะให้ คุณย่านั่งเสลี่ยงลงอีกรอบนะฮะนี่ขาลงคุณย่านั่งเสลี่ยงลงนะครับ คุณย่าบอกว่านั่งเสลี่ยงลงพี่เขาคนที่ยก ไม่ได้พักเลยนะลงครั้งเดียวจบนี่ผมมานั่งพักนะฮะตอนเช้าเพราะไม่ไหวไม่ได้นอนกันเลยนะฮะ มานั่งพักนะครับพอเช้าแล้วนะฮะตอนนี้บ๊ายบาย